งานอบต.ชื่อเต็มว่าหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล คือหน่วยสงเคราะห์ช่วยเหลือประชาชนชุมชนนั้นๆ มุ่งเอาสังคมชนบท เมื่อสังคมชนบทเข้มแข็งส่วนรวมประเทศชาติก็เข้มแข็ง เป็นแนวดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระโกษาจารย์ฟื้นชุตินทรมหาเถระอดีตเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมมองเห็นว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศเกษตรกรรมที่สำคัญเป็นประเทศหมวดอาหารของโลก ท่านเจ้าคุณสมเด็จก็เอาแนวคำสอนในทางพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสแก่พระอรหันต์หกสิบรูปเป็นพระธรรมทูตชุดแรกในนั้นเนื้อหาก็ว่าหลักหัวใจสังคมสงเคราะห์ก็คืออัตถะแปลว่าประโยชน์ก็ได้แปลว่าความต้องการก็ได้หิตะความช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็สุขะความสุขความสะดวกสบายสุขด้วยต้องให้สะดวกสบายด้วยไม่ใช่สุขอย่างเดียวไม่สะดวกสบายเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่มวลมนุษยชาติให้พระภิกษุหกสิบรูปเนี่ยออกไปเผยแผ่เจ้าพระคุณสมเด็จเอามาบูรณาการเข้ากับพระธรรมวินัยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ซึ่งแกนหลักแกนนำก็คือเจ้าอาวาสผู้นำจิตวิญญาณของชุมชนนั้นๆจึงเรียกว่าหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเอาความเข้มแข็งเอาความร่วมมือประโยชน์สุขเกื้อกูลที่จะเกิดขึ้นในหมู่บ้านในชุมชนนั้นๆเป็นเกณฑ์แล้วก็มาวางหลักมองจุดมุ่งหมายอยู่สามคือเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อรักษาสังฆมณฑลและเพื่อขจัดความยากจนของวัดวาอารามเพื่อปกป้องพุทธศาสนาก็หมายความว่าเมื่อพระสงฆ์ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลได้แนะนำหลักธรรมก็ดีหลักสัมมาชีพก็ดีให้แก่ชาวบ้านได้ก็ชื่อว่าช่วยกันรักษาพุทธศาสนาสืบพุทธศาสนาเพื่อรักษาสังฆมณฑลหมายความว่าพระภิกษุในพุทธศาสนาของเราทั่วราชอาณาจักรไทยหรือต่างประเทศถ้าเราได้ช่วยกันทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่เจ้าวาดเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอขึ้นไปเนี่ยจนถึงกรรมการสมาคมเป็นผู้ให้นโยบายแล้วหลักการทำงานก็คือตัวจักรสำคัญคือเจ้าวาดในตำแหน่งหกตำแหน่งหกสิบสองระดับนั้นมีเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดรองเจ้าวาดตำบลรองตำบลอำเภอรองอำเภอจังหวัดรองจังหวัดภาครองภาคและกรรมการมหาเถรสมาคมตัวจักรสำคัญคือตัวเจ้าวาดวัดเจริญหรือเสื่อมก็อยู่ที่เจ้าวาดจะนำชุมชนจะนำพัฒนาประเทศชาติได้ดีก็ตัวเจ้าวาดไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งตำแหน่งเป็นนโยบายมอบให้ไปทำแต่ระดับแต่ละชั้นเท่านั้นเองจึงตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลชื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์ประชาชนในชุมชนนั้นๆโดยใช้หลักธรรมขับเคลื่อนแปดหัวข้อ
หนึ่งศีลธรรมวัฒนธรรม สองสุขภาพพลานามัย สามสมาชีพ สี่สันติสุข ห้าศึกษาสงเคราะห์ หกสาธารณสงเคราะห์ เจ็ดกตัญญูกตเวทิตาธรรม และแปดสามัคคีธรรม
เพื่อเป็นหลักบวรคือทำงานร่วมกันพระสงฆ์ฝ่ายฆราวาสวัดราชการโรงเรียนนี่นะวัตถุประสงค์ข้อที่สามก็คือเพื่อเป็นศูนย์ความคิดรวมความคิดระดมความคิดว่าหมู่บ้านของเราควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลังจะพัฒนาของเราอย่างไงถนนหนทางไฟฟ้าประปาสาธารณสุขศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ศูนย์คนชราอะไรที่สามารถที่จะช่วยเหลือสงเคราะห์อนุเคราะห์ชุมชนได้สี่เป็นศูนย์รวมความป้องกันความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านของเราอาจจะจิตอาสาหรือตั้งเวรกันเหมือนกับหมู่บ้านห้วยต้มที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเนี่ยก็มีจิตอาสาวันหนึ่งก็ตั้งจิตอาสายี่สิบคนสิบคนแรกก็ตั้งแต่หกโมงเย็นไปถึงเที่ยงคืนลาดตระเวนหมู่บ้านดูความสงบเรียบร้อยใครจะเอาสิ่งไม่ดีเข้ามาสิ่งเสพติดอะไรเข้ามาสมาก่อความไม่สงบลักเล็กขโมยน้อยอะไรเนี่ยในหมู่บ้านก็ตระเวนกันนะสิบเอ็ดหมู่บ้านนะแล้วก็อีกล็อตหนึ่งก็มานอนที่ศาลาชุดที่สองก็ออกไปตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าทำแบบนี้ไม่ใช่วันสองวันนะทำมาเป็นเดือนเป็นปีนะจิตอาสารักษาสงบความเรียบร้อยในหมู่บ้านแล้วก็ประการที่ห้าเป็นศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะข่าวสารของทางราชการเช่นเสียงตามสายจะมีกิจกรรมอะไรวัดเราจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเกิดความอยู่ดีกินดีอันนี้คือวัตถุประสงค์แล้วก็ให้เจ้าวาดเป็นประธานหน่วยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์อาสาแล้วก็จิตอาสาร่วมกันเป็นตั้งเป็นหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลขับเคลื่อนไปตามตำบลเขตรับผิดชอบว่าตำบลหนึ่งมีกี่วัดเขตไปถึงไหนแล้วก็รับผิดชอบตรงนั้นมุ่งเอาสังคมชนบทเมื่อสังคมชนบทมีความเข้มแข็งประชาชนอยู่ดีกินดีมีสุขมีที่พึ่งทางด้านทางจิตใจนะคือหลักธรรมะได้หลักแล้วก็ทางด้านกายก็มีสัมมาอาชีพโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยมันประเทศอู่ข้าวอู่น้ำหลวงพ่อไปต่างประเทศมาทั้งหมดสี่สิบเก้าประเทศแล้วนะเห็นแล้วสู้ประเทศไทยเนี่ยมาได้เลยเพราะมันเป็นประเทศอุดมสมบูรณ์และประเทศเกษตรกรรมหมวดอาหารมาอยู่กับประเทศไทยแล้วนะอันดับหนึ่งเลยนี่ท่านเห็นเหตุนี้ก็เอาหลักหัวใจสังคมสงเคราะห์มาที่หลักนี้ที่เห็นได้ชัดอย่างอย่างมีหลวงพ่อพวกเราเคยได้ยินว่าหลวงพ่อครูบาเจ้าวิชัยเคยได้ยินไหมครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยนำหลักนี้มาเลยแล้วมันใช้อะมาสร้างความเจริญรุ่งเรืองความสุขความสบายให้เกิดขึ้นเช่นสมัยนู้นมาหลายปีมาแล้วท่านเป็นผู้นำในจิตวิญญาณอยากจะได้ทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพในสิบเอ็ดกิโลเมตรโดยไม่ใช่งบประมาณนะเชิญชวนชาวบ้านเนี่ยนี่แหละคือความต้องการอยากจะได้ทางก็เอาชาวบ้านมามาร่วมแรงร่วมใจนำโดยหลวงพ่อมีปุ้งกีลูกจอบใบ สมัยนู้นนะนะของทางกันหลวงพ่อก็มีอาหารมาจากชาวบ้านมั่งมีเข้ามาร่วมเพราะว่าหลวงพ่อนำประชาชนทำงานก็บริจาคอาหารมาอาหารแห้งอาหารอะไรมาม่าอะไรพวกนี้ที่สำคัญได้รวมพลังใช้เวลาอยู่โดยไม่ต้องใช้งบประมาณของรัฐบาล สิบเอ็ด กิโลเมตรเมื่อความต้องการเสร็จมันก็เป็นประโยชน์เมื่อหนทางสำเร็จมันก็ใช้ประโยชน์ขึ้นลงสัญจรไปมาระหว่างตีนดอยไปถึงพระธาตุดอยสุเทพได้เนี่ยแล้วหลักหัวใจสังคมสงเคราะห์ร่วมกันแล้วก็ทำให้เกิดความรักความมองเห็นว่าเออนี่เป็นหนทางของเราร่วมกันสร้างกันนะควรจะสร้างขึ้นไหมก็รักษาโดยเฉพาะในสังคมชนบทในต่างจังหวัดเนี่ยสังคมเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันวัดเป็นศูนย์กลางผู้นำจิตวิญญาณของเจ้าอาวาสแล้วก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านถ้าทำงานร่วมกันหมดนะก็จะสร้างความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นแล้วเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์นอกจากเจ้าวาดมีหน้าที่หลักอยู่ชัดเจนก็หนึ่งการปกครองสองการเผยแผ่สามการศึกษาสี่สาธารณสงเคราะห์ห้าศึกษาสงเคราะห์สาธารณสงเคราะห์ศึกษาสงเคราะห์หกหลักเนี่ยเป็นหน้าที่โดยตรงที่นี่งานนอกเหนือจากนี้ก็มีงานคณะสงฆ์เข้ามาเช่นงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลหมู่บ้านคุณธรรมวัดประชารัฐสร้างสุขนี่เพื่อให้หมู่บ้านของเราเนี่ยมีความอยู่ดีกินดีอยู่เล่นมันเป็นสุขร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์ความเจริญในหมู่บ้านในจังหวัดแล้วก็มอบหน้าที่นี้ให้แก่พระโดยเฉพาะเจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการเริ่มมาตั้งแต่ปี สองร้อยสิบหก แล้วก็มาแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อรัฐบาลกระจายการปกครองสู่อำนาจท้องถิ่นแล้วว่าอบต.มันพ้องกันนะอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลส่วนอบต.หน่วยอบรมประชาชนตำบลมุ่งสงเคราะห์อนุเคราะห์ชุมชนที่เราอยู่นั้นๆนี่เป็นที่มาของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเป็นงานสำคัญของคณะสงฆ์นี่สมมติว่าศีลธรรมวัฒนธรรมงานโครงการหมู่บ้านศีลห้าก็ออกมาจากอันนี้เมื่อเกิดความหลวงพ่อสมเด็จมหารัชมังคลาจารย์ท่านเห็นประชาชนว่ามีความแตกแยกความคิดไม่บ้านงมความขัดแย้งก็เอาศีลห้าเป็นวิถีชีวิตของคนไทยเราแล้วสร้างความปรองดองสมานฉันท์วันนี้ฟังท่านเจ้าคุณราชวัชระพามพานีเนี่ยชัดเจนมากเลย <laughs> ถ้าทุกวัดทำได้แบบนี้แต่ว่ามันวัดในเมืองแต่ว่าชนบทเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันต้องดูจารีตประเพณีวัฒนธรรมธรรมเนียมของชุมชนนั้นๆว่าชุมชนนี้ตำบลนี้เราจะทำยังไงได้เพราะแต่ละแห่งมันไม่เหมือนกันชุมชนจะไม่เหมือนกันคนไทยเราถ้าขยันอย่างเดียวนะไม่ใช้จ่ายให้มันรู้จักพอเพียงเนี่ยประเทศไทยเราอยู่น่าอยู่มากและนี่คือหลักที่เจ้าคุณสมเด็จพระโกศกาจารย์ท่านมาคิดค้นหลักโดยนำหลักหัวใจสังคมสงเคราะห์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจรถาภิกเวจาริกังโภจนะตายะพุนวสกยะโลกานุกัมปายะว่าเธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปหมายถึงว่าให้ไปเผยแผ่ศาสนาอย่าไปรวมกันให้ไปแยกกันไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่มวลมนุษยชาติโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยสิบแปด เพื่อให้สอดคล้องกับการปกครองท้องถิ่นคือองค์การบริหารส่วนตำบลใช้คณะสงฆ์ขับเคลื่อนมาโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาร่วมกันเพื่อชนะพัฒนาหมู่บ้านของเราให้เจริญให้อยู่อยู่ดีกินดีมั่นคงปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ที่สำคัญคือสร้างความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในตำบลของเรามุ่งเอาตำบลเมื่อสังคมชนบทเข้มแข็งส่วนรวมของประเทศชาติเราก็เข้มแข็งที่หลวงพ่อได้รับมอบหมายงานหน่วยอบรมประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรใช้ความรักความสามัคคีความเสียสละแล้วก็ทำงานได้เองอย่าไปคิดว่าเออยังไม่มีงบประมาณก็คงจะทำไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นพระสงฆ์เราหลวงพ่อสมเด็จท่านบอกว่าเอางานแลกเงินคือว่าทำให้เขาเห็นก่อนแล้วจะมาเองเหมือนกับหลวงพ่อถ้าคุณล่าท่านทำที่วัดชลประทานเป็นศูนย์กลางเนี่ยฟังแล้วนี่ชัดเจนมากเลยแต่เราสร้างความความเข้าใจความรักความสามัคคีเป็นศูนย์รวมให้ประชาชนได้พึ่งพิงจริงๆเขาก็จะมีที่ชื่อยึดเหนี่ยวทั้งหลักธรรมดำเนินชีวิตทั้งหลักการครองชีพให้เป็นสมาชีพให้กำลังใจคณะสงฆ์อย่าไปคิดว่าเออเราไม่มีเงินมาทำไม่ได้เอางานแลกเงินเหมือนเจ้าบุญสมเด็จให้สโลแกนไว้